สวัสดีค่ะ Mini Pick a Card นะคะ มาดูกันว่า ในค่ำคืนนี้ใครจะคิดถึงคุณ มีสองกองให้เลือกกองที่หนึ่งกองที่สอง กองที่หนึ่งกองที่สองนะคะ ไปเริ่มต้นที่กองหนึ่งเลยจ้า คนที่จะคิดถึงคุณคือใคร เก้าดาบกลับหัวสาม ไม้นะคะ แล้วก็ The High Priestess นะ เอ่อ ไพ่สำรับนี้เขาจะ ค่อนข้างที่จะยูนิคหน่อยนะคะ อ่ะ คนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ เป็นคน เป็นเหมือนคนในความลับอะ น่าจะเป็นคนที่เหมือนแอบส่องแอบมองแล้วก็แอบชอบคุณอยู่นะ เพราะว่า คือไพ่ High Priestess เนี่ย มันอาจจะหมายถึงความลับหรือว่าการปิดบังหรือการที่ไม่เปิดเผยอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ มากับไพ่สามดาบ เอ้ย สามไม้นะคะ ก็คือคนคนนี้แอบส่องแอบมองคุณอยู่ไกลๆแน่นอนเลยนะคะ เอ่อ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฮอตพอตัวเลยก็ได้ นะ อืม เก้าดาบเนี่ยเป็นอารมณ์ของ เป็นคนในสังคมเดียวกันกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะว่าเขาชอบอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราไม่ได้เปิดเผย หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนในความลับของคุณก็ได้นะคะ อืม มันเป็น เป็นประมาณว่ามัน มันมีเรื่องลับลมคมในอยู่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะ ถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นคนในความลับของคุณ แสดงว่าคนคนนี้แอบชอบคุณแบบลับๆนะคะ แล้วก็แอบส่องแอบจับตาดูคุณในโซเชียลมีเดียอย่างนี้ก็ได้ นะ มาดูความคิดความรู้สึกของเขากันดีกว่า คุณได้ควีนถ้วยนะคะ สามถ้วยกลับหัว แล้วก็ แปดถ้วยกลับหัว คนคนนี้ชัดเจนว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ มีความรักนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสนอกสนใจคุณเป็นพิเศษ แต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าที่จะ เข้ามาทำความรู้จักหรือว่า อืม ไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็น เป็นในกรณีของคนที่แอบชอบอะ เราคิดว่าเขาอะชอบคุณนะ แต่ว่าเขามีความรู้สึกลึกๆที่เขาไม่ค่อยแฮปปี้กับ ความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะเขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกจริงๆนะคะ หรือถ้าหากเป็นในกรณีของคนที่เป็นแบบว่าคนในความลับที่คุณรู้อยู่ว่าคือใคร เนาะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในความรัก ความลับเนี่ย ความรักในความลับเนี่ยแสดงว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีกับคุณเลยนะ คนคนนี้ แต่เขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับการที่ต้องแอบคบกันแบบลับๆอย่างนี้ก็ได้ เนาะ ไปดูต่อกันที่ชาวกองสองจ้า ใครจ้าที่ จะคิดถึงคุณในค่ำคืนนี้ เราดูล่วงหน้านะ เราดูกลางวัน <laughs> ว้าว The Lover ขึ้นมานะคะ มีเจ็ดไม้ เอ่อ เจ็ดไม้กลับหัว หกถ้วย แล้วก็ The Lover จริงๆแล้วไพ่ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางของคนเก่าๆนะคะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าแสดงว่าคนนี้น่าจะมีอายุที่ต่างกับคุณ แต่ว่าดูเหมือนจะไปในทิศทางที่เป็นคนเก่ามากกว่า เพราะว่าเขากลับหัวไง อืม ไพ่หก หกถ้วยกลับหัว มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ คนคนนี้เคยมีความทรงจำดีๆร่วมกันกับคุณ เคยมี เอ่อ ความรู้สึกดีๆร่วมกันกับคุณ หรือว่าคือเขายังรักยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เป็น The Lover คือเขายังเหมือนกับมันมีอะไรที่ผูกพันกัน มันมี มันมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่จบไปแล้ว หรือว่าห่างกันไปแล้วเนาะ อืม ซึ่งเขาอาจจะห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูความคิดความรู้สึกเขากันดีกว่าว่าห้ามได้หรือห้ามไม่ได้ อ่ะ จริงๆด้วยนะ ห้ามไม่ได้จริงๆด้วย <laughs> เขาได้ เอ่อ เด็ก เด็กไม้นะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยอ่านไพ่ช้านิดนึง เพราะว่าไพ่สำหรับนี้ยูนิคอย่างที่บอกไป เด็กไม้ สี่ดาบกลับหัวนะคะ แล้วก็อัศวินเหรียญ เขามี plan ที่จะ take action บางอย่างแน่นอน เขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง คิดว่าอาจจะทักมาหาคุณหรือว่า เอ่อ อาจจะ take action อะไรบางอย่างที่ตัวคุณจะรับรู้ได้แหละเร็วๆนี้นะคะ นี่คือการวางแผนของเขา เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาหาคุณอย่างที่บอกว่า เอ่อ ความรู้สึกหรือว่าคนคนนี้เป็นคนเก่าที่ไม่สามารถที่จะเหมือนพยายาม คือไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากนะคะ อืม แต่เขาจะเหมือนดูสถานการณ์ก่อน ก่อนที่จะกลับมา ค่อนข้างจะกลับมาแบบรอบคอบพอควรนะคะ อาจจะกลัวว่าคุณ เอ่อ ไม่เปิดรับ ไม่เปิดใจหรือเปล่า หรือว่ากลัวว่าคุณไม่รอเขาแล้วหรือเปล่านะคะ โอเค จบไปแล้ว mini pick a card นะ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าอยากให้ดูหัวข้อไหนก็คอมเมนต์กันได้นะคะ โอเค แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ